แฟนกับพี่ไม่สมราคา
กันบางกับเลียนยิงนา ใครจะบา
มาแล้วกัน
หาดทรายอย่างมา ต้นพร้าวก็ยังสูง
มันแลบแลบ ผ้ามันแลบแลบ
แต่มาวันนี้น้องไม่อยู่
ไม่อยู่ด้วย ก็หมดความหมาย พอเช้า หลักเราก็เข้าใจกัน
เสียง
พี่เอ
ไม่น่าเชื่อว่าฝนจะหายไปเลยนะ
คนที่บน คนที่เขาบนที่อ่ะ ตอนที่พัดดอกนั้นไปอ่ะ คือแบบว่าไปเลยนะที่นั้นเลยแบบ
ไม่รู้อะไรนะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
คือแบบมากเลยจริงอ่ะเดี๋ยว
เจ้าที่เจ้าที่น่าจะแรงอ่ะ
ไม่คนบนอ่ะ
ก้อนนั้นอ่ะ คนบนก้อนนั้นอ่ะเขาพัดไปเลยอ่ะ
ตะก้อนนั้น
โล่งไปเลยอ่ะโล่งไปเลยนะ
ตะก้อนนั้นตกนะแบบ จริงยอมเลยยอมมากเลยคือยังไงมันก็ตกอ่ะ
ไม่ล่อตัวดำเหมือนกับมีดหมอ ก็พอไปวัดไปวา บ้าน เป็นแฟนกับพี่ไม่ต้มราคา กับบ้านกับเรียนยี่ห้า ใครจะ มาแลกกัน
แกตักนี่ลมปัดแกบุญ
ก็หมดความหมาย
ใจยังไงกันตกอ่ะ
ต้นข้าวก็เช่า รักเราก็เงาใจกาย
น่ารักมาก มันมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเลยนะ
เขาบอกว่าน่ารักมากเราอุตส่าห์หันไปเลยเนาะหันไปเลยแบบเรานึกว่าเขาชมเราเงี้ยน่ารักมากอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าอาจารย์น่ารัก
เขาชมผัวเขา
อ้าวเหรอ เราอะน่ารัก จริงพี่ลีนน่ารักมาก
ชมนัดว่าน่ารักมากพ่อผัวน่ารัก
น่ารักจริงๆน่ารักอ่ะ จริง อ้าวดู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 ทัดหูทัดหู ลาว
ชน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 เย่ชน เย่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  ชีวิตไม่ต้องสนใจอ่ะ เขาผ่าน
เป็นคนอารมณ์ดีแบบ
เขาผ่านจุดที่แบบว่า